นิ่งเสียงไม่อยากไปโรงเรียนเพราะมีกิจกรรมกีฬาครอบครัวที่พ่อแม่ต้องเข้าร่วมถ้าหาแม่มาร่วมกิจกรรมนี้ไม่ได้ก็จะไม่ไปโรงเรียนพระเอกรับปากลูกชายโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะหาใครไปด้วยดีสามหนุ่มหมอศัลยกรรมเห็นนางเอกในชุดไพรเวทก็ชมว่านางฟ้าชัดๆโจอีปรามว่าเธอคือรุ่นน้องห้ามจีบเด็ดขาดพูดไม่ทันขาดคำพระเอกเดินตัดหน้ามาบอกนางเอกว่ามีเรื่องขอร้องเธอคิดว่าเป็นเรื่องงานจึงตอบตกลงถึงเวลาออกตรวจนางเอกทำการบ้านมาอย่างดีเตรียมพร้อมรับศึกคนไข้ที่รอคิวอยู่พระเอกกำลังจะถามว่าวันมะรืนว่างไหมนางเอกตัดบทถึงเวลาตรวจแล้วจากนั้นก็กดกริ่งเรียกคนไข้แล้วก็ตรวจโดยไม่หยุดพักเสร็จแล้วพระเอกชวนเธอไปร่วมงานกีฬาสีนางเอกแขวะคิดได้ยังไงชวนเมียเก่าไปเป็นแม่ให้ลูกที่ยอมไปรับไปส่งให้ทุกวันนี้ก็นับว่าดีแค่ไหนแล้วพระเอกตามตื้อมาจนถึงโรงอาหารเธอก็ยังไม่ใจอ่อนจึงเปลี่ยนไปคุยเรื่องงานบ่ายนี้เธอต้องเข้าร่วมผ่าตัดด้วยเธอเห็นเขาไม่กินข้าวเพราะโรงอาหารมีแต่กับข้าวรสเผ็ดจึงยกของตัวเองให้ขณะนั้นอี้หยวนก็กำลังจะยกอาหารของเธอให้พระเอกเช่นกันแต่เขาเลือกของนางเอกแล้วจึงปฏิเสธไปโจอี้หัวเราะเยาะเลยโดนอี้หยวนเตะไปหนึ่งที นางเอกนั่งดูวิดีโอการผ่าตัดของพระเอกเพื่อฝึกฝนพระเอกบอกทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์แล้วพาไปที่ห้องผ่าตัดให้เธอลองฝึกใช้เครื่องมือกับเปลือกไข่เพื่อทำให้มือนิ่งและใจต้องสงบมีสมาธินางเอกลองทำสักพักก็เริ่มคล่องจากนั้นก็ลองใช้มีดผ่าเยื่อหุ้มไข่ให้ขาดจากกันโดยไม่โดนเนื้อไข่ด้านในเหมือนกับว่าผ่าเส้นประสาทของคนไข้ นิ่งเสียงทวงถามพ่อว่าหาแม่มาร่วมงานได้หรือยังแต่พระเอกบ่ายเบี่ยงเด็กน้อยโกรธที่พ่อโกหกจึงออกจากบ้านไปขอร้องนางเอกที่โรงพยาบาลหากไม่รับปากก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนางเอกไม่มีทางเลือกจึงยอมตกลงจากนั้นก็พานิ่งเสียงกลับบ้านแล้วตำหนิพระเอกที่ปล่อยให้ลูกออกไปข้างนอกคนเดียวพอนางเอกกลับไปแล้วพระเอกหอมแก้มลูกชายด้วยความภูมิใจที่เกลี้ยกล่อมเธอสำเร็จนางเอกเห็นถังขยะก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตเธอยังคงทำกับข้าวให้พระเอกกินโดยหารู้ไม่ว่าเขาไม่ชอบอาหารที่เธอทำสักนิดพระเอกระบายให้พี่รองฟังชีวิตหลังแต่งงานไม่เหมือนกับที่เคยคิดไว้นางเอกดีกับเขามากจนสร้างความกดดันอย่างอาหารที่เธอทำให้แม้ไม่อยากกินก็ต้องกินพี่รองอธิบายว่าชีวิตการแต่งงานก็เป็นแบบนี้เขาเองทุกสัปดาห์ก็ต้องไปช้อปปิ้งกับเมียยิ่งวันมามากก็ต้องพยายามเอาใจเธอสุดฤทธิ์พระเอกหอบอาหารที่นางเอกทำมาทิ้งลงถังขยะหน้าคอนโดนางเอกลงมาเห็นพอดีจึงอึ้งไป นางเอกบอกหากไม่ชอบอาหารที่เธอทำก็ขอให้บอกกันตรงๆ พระเอกบอกต่อไปไม่ต้องทำกับข้าวมาส่ง จะได้เอาเวลาไปอ่านหนังสือเตรียมสอบป.โทได้เต็มที่ นางเอกเสียใจจึงแอบร้องไห้อยู่คนเดียว โจอีผ่าตัดร่วมกับอี้หยวน เมื่อทั้งคู่ออกจากห้องผ่าตัด อี้หยวนถามเรื่องราวสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของเขา นางเอกและพระเอก เพราะทั้งสามคนจบจากที่เดียวกัน อี้หยวนสงสัยว่านางเอกเป็นรุ่นน้อง เหตุใดจึงมาสนิทกับพวกเขาได้ โจอีรู้ทันว่าเธอหลอกถาม เลยบอกว่าข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือไม่ขี้เมา หลังจากลาวอร์ดกับพระเอกเสร็จ นางเอกมากินข้าวกลางวันกับฐานย่า เธอรู้ดีว่าตนเองเริ่มต้นศัลยแพทย์เฉพาะทางช้ากว่าคนอื่นไป2 ปี ยิ่งเมื่อเทียบกับอี้หยวนที่จบปริญญาเอกแล้ว ถือว่าช้าไป4 ปีด้วยซ้ำ จึงต้องขยันมากหน่อย ฐานย่าบอกหากนางเอกไม่หย่า ป่านนี้คงมีลูกโตวิ่งได้แล้ว นางเอกแขวะ ตอนนี้พระเอกก็มีลูกชายคนหนึ่งแล้วไง ฐานย่าจึงบอกให้เพื่อนรู้ว่านิ่งเสียงไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระเอก แต่เป็นเด็กที่ถูกทิ้งไว้ที่ทางเดินโรงพยาบาล แถมยังเป็นเนื้องอกในสมอง พระเอกเป็นคนลงมือผ่าตัดด้วยตนเอง ผ่าเสร็จหาแม่เด็กไม่เจอ จึงรับเลี้ยงมาจนปัจจุบัน ที่ผ่านมาทั้งทำงานและเลี้ยงลูก ตัวคนเดียวเป็นทั้งพ่อและแม่ไม่ง่ายเลยจริงๆ นางเอกเซอร์ไพรส์สุดๆที่รู้ความจริง ฐานย่าขอให้พิจารณาเป็นแม่เลี้ยงให้นิ่งเสียง แต่นางเอกปฏิเสธ ฐานย่าเล่าต่อ ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงหลายคนมาขอให้เป็นแม่สื่อทาบทามพระเอก แต่เขาก็ปฏิเสธมาตลอด แต่เมื่อไม่นานมานี้เขาขอให้เธอเป็นแม่สื่อหาผู้หญิงให้ นางเอกได้ยินก็แซงทำเป็นไม่แคร์ แล้วให้หาผู้ชายให้เธอบ้าง ฐานย่าถามถึงสเปค ปรากฏว่าที่ไร่มาก็คือพระเอกนั่นเอง นางเอกเลยขำกลบเกลื่อน ถึงวันงานกีฬาสี นางเอกดักคอพระเอก คราวนี้เธอจะช่วยเขาแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งหน้าอีก พระเอกไม่สำนึกบุญคุณ กลับบอกว่าเรื่องที่ขอร้องก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องจะตอบรับหรือปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของเธอ นางเอกเคืองที่เขาตีมึน จึงให้อธิบายกับนิ่งเสียงเรื่องแม่ให้ชัดเจน เธอจะได้ไม่รู้สึกลำบากใจ เวลาได้ยินเด็กน้อยเรียกแม่ เมื่อเริ่มการแข่งขัน ครอบครัวพระเอกเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ จึงได้ที่โหล่ทุกรายการ โรงเรียนมีรางวัลพิเศษ ปลอบใจทีมที่ได้ที่โหล่ แม้จะแพ้แต่ก็มีสปิริต เข้าร่วมจนจบการแข่งขัน จึงเชิญให้ครอบครัวขึ้นไปรับรางวัล นิ่งเสียงดีใจในที่สุดก็ได้เหรียญ คุณครูเชิญพระเอกให้กล่าวเกี่ยวกับการแข่งขัน พระเอกกำลังจะบอกความจริง ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นครอบครัวกันจริงๆ แต่นางเอกแย่งไมค์ไปพูดว่าเธอคือแม่ของนิ่งเสียง เพราะมัวแต่ทำงานจึงไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก จากนั้นก็ชื่นชมโรงเรียนที่จัดกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ครอบครัว นิ่งเสียงขอให้พระเอกกับนางเอกหอมแก้มเขา ระหว่างนั้นดันทำเหรียญตก ทั้งสองเลยเกือบได้จุ๊บกัน พระเอกสงสัยทำไมนางเอกถึงบอกว่าเป็นแม่นิ่งเสียงต่อหน้าคนอื่น นางเอกไม่อยากทำร้ายจิตใจเด็กจึงต้องทำไปแบบนั้น พระเอกกลับบอกเรื่องที่ต้องเผชิญช้าเร็วก็ต้องเจอ ไม่งั้นก็ไม่โตสักที นางเอกขอให้หาแม่แท้ๆนิ่งเสียงให้เจอ ไม่ก็รีบหาแม่เลี้ยงมาให้เขา ระหว่างนั้นพระเอกเกิดปวดท้องโรคกระเพาะ นางเอกรีบหายาให้กิน ย้อนกลับไปในปี 2012 นางเอกเห็นพระเอกทำงานจนดึกไม่ยอมเข้านอน เป็นเช่นนี้ทุกวัน บางครั้งก็แกล้งหลับอยู่นอกห้อง พอเธอกลับเข้าห้องก็ไปทำงานต่อ เวลาผ่านไปจึงบ่นกับฐานย่า เธอรู้สึกว่าเขาทำหน้าที่คนรักไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามประคับประคองชีวิตคู่ไม่ให้แตกหัก ยิ่งเธอดีกับเขาเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกกดดันมากขึ้นเท่านั้น ฐานย่าปลอบใจ พักนี้พระเอกได้รับความกดดันจากที่ทำงาน เพราะต้องแก้ไขวิทยานิพนธ์ และในขณะเดียวกันก็ต้องผ่านการประเมินและคัดเลือกศัลยแพทย์ ระบบประสาทที่ดีที่สุดในประเทศ นางเอกไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เขากลับบ้านมาทีไรก็ทั้งเหนื่อยทั้งยุ่ง ไม่มีเวลามาสนใจเธอ วันหนึ่งขณะที่ฝนตก เขาก็นั่งอยู่ในรถไม่ออกไปไหน เธอรู้ว่าเขามีความกดดันจากที่ทำงาน แต่ก็ไม่เคยคุยกับเธอเรื่องนี้เลย เอาแต่บอกว่าไม่อยากให้เธอต้องทุกข์ใจ เพราะกำลังเตรียมสอบป.โท นางเอกน้อยใจที่ตอนอยู่กับเหมียวเหมียว แชร์ความรู้สึกกันทุกอย่าง แต่ไม่เคยทำแบบนั้นกับเธอเลย บางครั้งก็อยากจะทะเลาะกันให้รู้แล้วรู้รอด แต่พระเอกไม่อยากหาเรื่องทะเลาะ นางเอกหมดคำจะพูด จึงกลับไปบ้านพ่อแม่ ขอเวลาอยู่คนเดียวสักพัก พ่อแม่นางเอกแปลกใจที่เธอกลับมาอยู่บ้าน จึงคิดว่าทั้งคู่ทะเลาะกัน พ่อแนะแม่ว่าอย่าไปถามเซ้าซี้ แค่ทำอาหารอร่อยให้ลูกก็พอแล้ว วันรุ่งขึ้นนางเอกอาเจียนระหว่างกินข้าว และประจำเดือนก็ยังไม่มา คิดว่าตัวเองท้องจึงโทรไปปรึกษาฐานย่า ฐานย่าเล่าว่าวันนี้อาจารย์หมอเรียกพระเอกไปคุยเรื่องเรียนต่อที่อเมริกา แต่ตอนนี้นางเอกท้องแล้ว เขาคงจะไปไม่ได้ นางเอกเพิ่งรู้เรื่องนี้จากฐานย่าก็รู้สึกไม่สบายใจ พระเอกนั่งกินข้าวคนเดียวบนดาดฟ้า แล้วนึกถึงภาพที่นางเอกเคยนั่งกินข้าวด้วยกันที่นี่ จึงตัดสินใจไปหาเธอที่บ้านพ่อแม่ ทันทีที่นางเอกเห็นหน้าพระเอกก็ยิ้มแป้น หายงอนทันที โดยที่เขายังไม่ทันได้ง้อ ขากลับพระเอกซื้อตั๋วหนังไว้ ทั้งคู่จึงไปดูหนังด้วยกัน ดูเสร็จนางเอกบอกว่าเธอน่าจะท้อง เห็นพระเอกไม่มีท่าทีดีใจจึงงอน พระเอกบอกรู้กระทันหันจึงตกใจ ในเมื่อเธอท้องแล้วก็ไม่ต้องสอบป.โท เพราะการเรียนมีความเครียด คงไม่สามารถเรียนไปเลี้ยงลูกไปได้แน่ นางเอกปวดท้องอย่างหนักเพราะเมนมาที่เธออาเจียนวันก่อนคงเพราะกินอาหารเย็นมากเกินไป พระเอกรู้สึกช็อต feel เพราะเรื่องนางเอกท้อง จึงได้ปฏิเสธอาจารย์หมอเรื่องเรียนต่อที่อเมริกาไปแล้ว นางเอกเสียใจที่ทำให้เขาพลาดโอกาสดีๆ พระเอกปลอบใจไม่เป็นไรยังมีโอกาสหน้าอีก นางเอกตื่นขึ้นมากลางดึก พระเอกนั่งอยู่ด้านนอกก็เข้าไปถามไถ่ พระเอกบอกนอนไม่หลับแต่ไม่ได้หิว เพียงแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ นางเอกพูดไม่ออกจึงเดินกลับห้องไป ภาพตัดมาปัจจุบัน พระเอกเดินไปโรงอาหาร นางเอกแอบตามไปนั่งอยู่ห่างๆ หมอสาวแผนกอายุรกรรมแวะมาแอลพระเอก นางเอกแสดงท่าทีลุกลี้ลุกลน แต่ก็พยายามเก็บอาการไว้ ขึ้นมาบนห้องทำงาน พระเอกขอให้เธอไปรับลูกชาย และใช้ให้เธอเติมน้ำให้ นางเอกก็ทำให้โดยไม่พูดอะไรสักคำ ตกเย็นพระเอกออกไปกับหมออายุรกรรมคนเมื่อกลางวัน ก็เคืองที่ไม่ว่างไปรับลูก แต่มีเวลาไปกับสาว พระเอกส่งข้อความมาบอกว่าจะกลับช้าหน่อย ขอให้ช่วยอยู่ดูแลลูกต่อ ระหว่างนั้นนิ่งเสียงวาดภาพจนสีติดหน้า นางเอกหัวเราะแล้วก็เล่นป้ายสีกันจนเลอะเทอะ พอนิ่งเสียงหลับไปแล้ว นางเอกถอดเสื้อผ้าออกไปซัก คาดไม่ถึงว่าพระเอกจะกลับมาพอดี ขณะที่เธอกำลังถอดเสื้อที่เปียกออกมาเป่า จึงเอาเสื้อออกมาให้ใส่ แล้วขอร้องให้เธอช่วยดูแลลูกอีก3 วัน นางเอกรับปากอย่างจำใจ แล้วแขวะว่าหมอสาวแผนกอายุรกรรมดูเข้าท่า ให้รีบจีบมาเป็นแม่เลี้ยงนิ่งเสียง พระเอกแก้ตัวว่าเป็นความร่วมมือทางการแพทย์ เลิกคิดเลอะเทอะเรื่องหาแม่ให้นิ่งเสียงสักที แล้ว EP ที่ 8 ก็จบลง ติดตามเสียงกระซิบบอกว่ารัก EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ